ทุกคน วันนี้เราก็จะมาเก็บองุ่นป่ากันนะคะ นี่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 อันนี้คือองุ่นป่านะคะ นี่ วันนี้เราจะเก็บไปดองนะคะ
กินได้จริงๆนะ
เหนียวมาก เราจะเก็บองุ่นป่าไปดองกันนะคะวันนี้
กินดิบได้ไหม
มันจะคันคอนะ
อ๋อ
ถ้ามันสุกอะกินได้ อ่ะ เหนียวเกิน อือ นี่
เหนียว
นี่นะคะองุ่นป่าของเรา อืม อันนี้เริ่มสุกแล้วนะ เดี๋ยวเราหาไป ต่อก่อนนะคะว่า จะมีที่ไหนอีกไหม อันนี้เครือของมันนะคะ นี่เครือของมันนะคะ นี่เครือของมัน ปีนี้ไม่ค่อยดกนะคะ เราได้องุ่นป่ากันแล้ว เดี๋ยวเราจะเอาไปดองกันค่ะ